โฟรโด ผู้ถูกเลือกที่ไม่เต็มใจ แบบฉบับตัวละครที่ซ้ำซาก โฟรโด คือตัวละครเอกจาก The Lord of the Rings เขาตกอยู่ในบทบาทของผู้ถูกเลือก ซึ่งเป็นรูปแบบตัวละครที่ถูกพบได้บ่อยในวรรณกรรมแฟนตาซี เขาได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญในการทำลายแหวนเอก และเป็นคนเดียวที่สามารถยุติสงครามแหวนได้ ซึ่งเป็นภาระที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่คนธรรมดาจะรับได้ แต่ฮอบบิทผู้เรียบง่ายคนนี้กลับกลายเป็นตัวละครที่ค่อนข้างธรรมดา หากไม่มีสมาชิกคนอื่นๆในคณะพันธมิตร โฟรโดคงไปไม่ถึงมอร์ดอร์ ด้วยลักษณะนี้ทำให้เขาดูเหมือนกับตัวละครอื่นๆ อีกมากมาย ที่ได้รับเลือกให้เป็นผู้กอบกู้โลก โดยเฉพาะทางฝั่งอนิเมะญี่ปุ่น รูปแบบตัวละครผู้ถูกเลือก มักตกอยู่กับตัวละครที่พอใจกับชีวิตของตน และไม่ได้มองหาการผจญภัย ซึ่งตรงกันข้ามกับบิลโบ ลุงของโฟรโด ที่ปรารถนาการผจญภัยมาโดยตลอดตั้งแต่เหตุการณ์ใน The Hobbit โฟรโดแบกรับภาระหนักอึ้งเพราะเขาไม่ต้องการให้เพื่อนๆตกอยู่ในอันตราย หรือเสี่ยงต่อการที่แหวนจะครอบงำพวกเขา กระนั้นเขาก็ยังไร้เดียงสา โฟรโดถูกกอลัมหลอกและบงการให้ทิ้งแซม แต่ก็กลับมามีสติอีกครั้ง อีกแง่มุมหนึ่งของตัวละครที่ซ้ำซากของเขาก็คือ เขาค่อนข้างหูเบา บทเรียนที่เขาเรียนรู้มาตลอดการเดินทางที่เจ็บปวดหลอกหลอนเขาไปตลอดชีวิตในมิดเดิลเอิร์ธแม้ว่าโฟรโดจะดูเหมือนเป็นตัวละครที่ซ้ำซาก แต่การเดินทางของเขาก็เป็นการเดินทางแห่งการเติบโตทำให้เขาได้เรียนรู้ที่จะเอาชนะความกลัวและความอ่อนแอของตนเอง